ขณะนี้เวลา 19:36 น.โดยประมาณนะครับณป้ายหยุดรถนิคมรถไฟกม. 11ฝั่งทางขึ้นนะครับมีรถขบวนหนึ่งกำลังมุ่งหน้าเข้ามานะครับคาดว่าจะเป็นขบวนรถ เร็วเที่ยวขึ้นสายตะวันออกเฉียงเหนือที่139ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานีนะครับ เห็นแสงไฟมาแต่ไกลไม่รอช้าคว้ากล้องมาถ่ายทันใด มาดูกันครับว่าจะได้หัวรถจักรอะไรทำขบวนนะฮะ เหมือนรถมาค่อนข้างที่จะเบานะครับ ขบวนรถเข้ามาใกล้แล้วนะครับ ฟังจากเสียงอาจจะเป็นอัลสตอมนะครับ ใช่ครับอัลสตอมจริงๆ เหมือนจะเป็น4224นะครับ เดี๋ยวขอเดินเข้าไปส่อง จากชานชาลาเกาะกลางกันนะฮะ เมื่อสักครู่ด้านฝั่งขวาของขบวนนะครับมีการให้สัญญาณนิดหน่อย นั่นหมายความว่าฝั่งขวาการโดยสารเรียบร้อยดีนะครับ ด้านท้ายก็มีพนักงานห้ามล้อเวนท้ายขบวนนะครับยังให้สัญญาณอยู่ นะครับ หมายความว่ารถขบวนนี้จะสามารถวิ่งได้ยาวๆตลอดทาง เมื่อสักครู่นะครับตู้หลังจากบชท.นะครับ ถ้า ตาไม่ฝาดนะฮะ จะมีคณะ นักศึกษาวิชาทหารน่าจะปี 4 ปี 5 นะครับจากเขาชนไก่ เหมาตู้ ขบวน139กลับ นะครับ น่าจะเป็นโซนอีสานใต้แน่นอนนะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นของมทบ.ศูนย์ไหนนะครับของจังหวัดอะไร